Ờ, ừ. lên nhỏ có bà lên nhỏ bà lên bà, bà. nhỏ đi bà tuyệt vời bà tìm bà, bà, tì bà, lọc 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 lọc. bà, bà nhỏ thi. bà nhỏ bà loa tuyệt vời bà loa đi bà loa tuyệt vời bà loa tuyệt vời qua loa tuyệt vời bà loa bà loa tuyệt Mà lọ loa tuyệt vời bà Mà tuyệt vời bà loa

스타트해봐놓고봤지.오케이.뼈고뿌뿌뿌뿌띠봐.느우니바네그녀꺼네.그녀꺼그녀꺼.오케이오케이해봐줘나.너무핵로.루다토다테로로웨니두다.얼라이.에,우리그녀꺼빨리.굽고같이먹자.그래녀꺼빨리.

ลงได้อยู่นี่ว่ะคลอกไปได้ละโอเคอย่างนี้ปุ๊บไปพูตัดเลขเล็ดอีกโหอ่าเฮ็ดตุลอตาลรถ แกกแบเหลกว่าจุดที่เล็ูนี้สุดุคลอกชีดูเฮตุลี่ตบบุกีตบุกกะว่าบร์เกอชมันจำไม่บุกเยียดดอปลีมรก่โอ้ไม่ด่วนเล็มแมชลกันเลยหลอตลอลับเบกลอย่านัต่บุกก็อเราดูหลอนี่ตาดูอยากเด็กขี้ดูไม่อยาฮะขี้ดูดิเมีย โอเคไมนกว่าเว้มีมเตอมือบอตีมดูอเลกบากเตอรเว้ยไม่เอาเว้ยอาเกลกบ้ากเตอร์ม่นกวาพาไตตดูอีเนาะโอเคโอเคแผที่กลอนีตาอเอาเว้ยตรน้นพลนไปดี๋ยวบมาจะหลอก้จุยด้านนี้ไม่ไหวเยาเลยกว่เลยเนี่ยโอเคอาผาดู ฮัอ้ม่ดูดวันที่คลเราเจ็บไปลิลี่ไลิลีโอเคแค่ก็มาเกกูดเราไวสิเลือดซื้อที่หนูก็ไมได้เลิกกระชอนอเลิกกระชอลูกเอว้อามีดูเลยตบีเพผู้หิตาเกยเลยพ่ตบลรนตากระซอผาอันี่เออเฮทีบากะก่ล่ อ๋ตาใครย่ะไย่อโฟูต้อรอตาครนออ๋อตาเตอร์จูจูลูนเนี่ยออออนี่ไม่ตุ่ยยาดอกบัวเวที่นี่ยอ๋อเทียนีเทีนี่เออนกอนกยาเตอร์หนอตาใครอ๋อนกยคู่ไปยอฟเต้ว่ากูอยากแคมรเรด้อยซูงดานนี่จีจีเหรอไม่ดีว่าดูกกกวาจลาบ เด้บุญน่ารัเเลอาเกาเฮาเลดวุ่ดเวีนก็ดีก็หาแต่นี่ย้ยอเลยบางทีเราปกอปุนายายชวโมงตแต่นี่ย้ายไปให้คม่ปกมมายแค่ทีโคลนตเลนเลอาไมต้งเก็บเสียเฮดปสีกาดอดลีดอดลีดจะดอเลยเนอ ดีดอดีกี่ทอยูี่ดีกี่ทอจะพายุลูกเกบว่าพูเลต่ข้อทีาต่ท้าเหตุที่ต้องนตาต้กุกลีดย่งเด้ออาูต่ตอนนี้เกยาย่างนัน้อยีเก็บหอาต้ไม่บเลกู้เกเลยยขีน่อยขึ้อยขีดีอหรอ่าเอออากูต่ตอนนี้เาที่เราตัดิน่ีตตาตาโคลไม่มได้เอ่อปเกเฮเพราะนอประตูดูแลอากูเกสีผพาอากรนัขีดูปะชม่านี้นอะอากูต่ตอนนี้เรตอเด อาเวดาปะเกหิโลลกโลปิมดุมดาดิบาดากะติญะโชตโรปุโรเวรจิพูนอปาเลอุลอยิกะไปเนนออเวกะเวดาที่หมอกูก็รู้คูนอที่หมอกูนี่อูเวดาเลอเวอําเภอมันแลอูดาซูอย่าลูปเลยก็ว่าลูปเลยอ๋อเลลูปเลยเนาะโอเคเวดาปะโกนมีเลอ่าพุทโธสภาตุนอเวดาเกเวดาก็รู้คูนี่ล่ะอออะโคดาดันนี้เดี๋ยวเตเนี่ยแล้วไปตักขึ้นมานอปะผู้ครูคูอเวดา เฮตุลูเนอะยาเลยอันนอกรจาเวลรอเกปเลด้กิเลอลารพิจมาเจอตาเนอปกรปตะลอยใหญ่ปมาเจอตาเอาไวได้ขี้กะนะเลี้ยงโอดปรกตกะปารนี้ปกโกลไวด้มีเลอตีดุนะตีดุเอาเวเวด้เลออสตินเลมินิโซตาก็อเมริกาเนะมาเจอเวด้ปะตูดูเลตามย အကလော့တဒူအပရိခူမနာတေးတီတက္ကတဒဝေဒါရေတက္ကတကန်နေအဝေတေးရလခူမအနော်တူခုတက္ကနီတီတူအိုလအော့စတင်းမီနီဆိုတာကောမေကာမာချေဝေဒါကလော့ပီတဒူခူမစူမေညာတက္ကကတော့နော်တာဂိုင်းနီကေဝေဒါအာတီစကုတရတက္ကနော်ကောဝေဒါမီလေယုသကွေစုနော်ဒီချုပ်တားလေပွာလာကနာတာတူဝိတာချောမှုတီဖာတူကတင်းညာအောက်ကစောဒော်လော့နော်ဝေနာမီပွာလေဂလုမု กูตาตาวิซีนอปลาวิตาติซิโกอาวเอโอเลโอมาฮเนบราสกากออเมริกามาเซอร์ซิโกเวดาโกรเตดูอพรีฮืนเมเนลออะกูตาโดนิดาเปซีบลูเปซีภูบานอตีดูมิรีตราจูตากเวซูมิรีนอเลตูตาเอบาอ่าปาตูดูเลตาเมยาติเดฟาบัมลูกูตาเลเดนบันนาฮูเลลอกาบะยาตาออตาออตะบะกอดูจีบานอเอออะกูตาโดนิดาเยชูมูตานีดานเก ကရူခ um nah ုဖဲတူတောက်တာတဲ့တိညာရေလောအင်းအခုနိဒယ်စောထောက်ဒိုလိနာဂလူဂူအာအာဂျာစောမိတ်ကိုညာတပ်ဘာနော်မေဘူရေခီခီရဲ့တိတေလူလူလာရေနာတပ်ဘူရူကိုမေဘာဂလိုတာစောတာတဲ့ဂျိုင်ဘာအဲအခုတာရင်ရခီကာနိဒယ်ជីတက်ကလာခီမရေကဒူဝလျာလေတာမင်းညဒူသူလာနော်တာခီစောလူယခူနူယကိုဝီတချီတချီတဲ့တချီခီ ตะกลาดดอกขี้มื้อนี่อ้ออุลลีเด่ตําพลอปุ้ยน้อไม่มีละกรอคอนี่ดูละตาลอขี้ขี้ดูล่ะน้อตาดูป่ะบ่าวก็จ๊ะตาดูนี่ป่ะบ่าวน้อแกเฮ็ดดูว่ากรอจิพวกน่ะน้อเดี๋ยวชมดูละกรอขี้ดูดิเมล่ามีมอตามือบะเยอะเออเค้าเจอเดเกิดตาน้อมีบาลีกวนน่ะเดบุญญิเนี่ยกล้าลอ เออโอเคเอาไว้ในเดอปิากเอาไว้ได้กว่าลอัมาเจอตาตีเดอพาตาอึสะเนาะแกจีตะกลักมารีชมุตานเปะอาลยรืปะกระรูหุ่จิบุลนาะดลีเดอรเพนี่ดเอาเวได้จีเพนี่เนาะแต่รุนดวนวัดวนยดวนวิลี่เนาะดวนวก็ลมมาพีเดี๋ยวบทุกครอยูบกคู่กเนาะไปที่ราวิลี่เนาะเอาเวมีเวลาเอ่อตาอึศะเลอเอ่อกวาลัมาเจอตาตีเดอราดอกาละกวาบตาีดอเนาะที บ่าเวดานี่เกณฑ์ได้เลครืสาวิสาสุกโตจิบจิกิาตเจนะ่ต่อเดเป็นาที่พุทมุกลมาสวาสิเล่านเรือ้าัสค่าเก็บอูก็บผู้ว่าเรมาตู้งหัวก่ออไม่ได้เราไบ่ได้าตัหลับตุ่นหลับก้าวป่าคูเอาไว้ที่เห็มาเสวาป็ิบุิพบ่าเไว้ที่ดูนี้เหรอนี่โอเคเอาเวดเอาเวดาตากล้อกคีดดูนี่เดียวเกะือเวดสุรี အာဒလမကတူရိတူရိကြိတူရိဖဲမားဒိုင်တူရိကြိကြိတူရိကြိကြိအာဖဲမားဒိုင်နိတူရိကြိကြိလာအတာဟူတာကြီးဖေတာတုတ်ကိမုကိုနီလောတဲ့ညာဂျုံဘာညာအာတဲ့ညာဂျူအာခူတာဒော်နီဒော်ဘာဟီရီဘာကေမူဒူလာတာလဘာမချိုပေဘဲဟဲခါတာလဘာကလာဘာခါလူပါပူဝီဓာပူဝီဒီနေဘတင်းညောလူလု นอขูดดอนนี่เดะตะกะเลตาล่าอุดบะตะกะเลตาล่าอุดบะเปกะมัจเจลุบะซะนอขูดดอนนี่เดะปะลาเมทิบอตาโหมมูลไคเดสิสามนี่อุบะผุติตินอปะตาพี่ตามบาดนี่ตัมเมลาโกมีเฟดตอกีต่อดิบะปะมนูขูดดะเลตัตตอมีวิกะซาตอโดเลนี่ตอตออุดีรุรุรอยกะนาก่อต้ายกะจุลเลปลาโทตะอุเตเตดตอดิหนออขูดดอนนี่เดะตออตออหลูออกก่อมุนนี่เออหนอขูดดอนนี่เดะตัมเมเดะไปฮิกลอกๆคิดดูบะออเบลดอลารเมบ่าบะกะฮือเอออขูดดอนนี่ 키들이시험나오고근리도부자화자나와또뭐가아니나어아고다더니너벗고에머바도문고티라파그메셔거니데예난바서미바너유무이다리해히데이게이나베아미타가리해비다지제잼미헬근요코바이파피도다잼미도모르가네이초모초모해해 โอ้ผู้ใหญ่ลือนมาลอว้ี่อาาจะปรุกตคนี่เอออาคาจานี่ด็คุยตาผู้คเลีคีวางยาต้าผูจาผูีคลีนตุกตาจานี่กีรีเอออาคดาานี่ตอนนี้เนี่ปราคตัมาแพ้ที่เราตาเาบกรูเนาะตุหลูกขอเชืว่าอันนันก็ในูกว่าเตยาดิเลาบโว่าจิตวิตาจุิเลยบอานาะตัวประยาเรียบปะยาเ่องโพดิฟานเนี่อ้อทัาข้อที่เนาะอาคตาตอนนี้เดออาบูเลย นอลิยตน่ะกิโพชิลิชิเกอะกุตะบะยิตะเลบะยิโพชิวะนะกิตะเลบะเตญอลลุยปรีราจีนะนอโอเคนอบะเตทถอถอลกะไคคอนี่เลยอยู่โกอยู่นาวิเจนารีบเลลีนอตะจูโพดาชินิวะลออะโพดาเดบะกีดาดีนอเกปาซีบลูเกเตดูปาซีบลูเกเตรายูปาควเอตูนอเลตึเอบาปอโซดูติผาซือชอทเวมาเจออเลคลอนิลอโอเคปาฟลาดึซิงยาซูปาเจตัมบุนกอติผาติเตยลอดะลือ บอยู่แค่บัดเจ้มก็มอยู่แค่เองนะก็มอยู่แค่แค่เพื่อตลอดก็รี้ก่อนละไมมือต่อรีต่อรีดูอะไตัวนี้ Gue t referred Marche n ironder Des <laughs> wird wir arbeiten Pansenciwie wer werden gek Depois, wir werden zum 说你这这句给我这句给我。你点嘞，那说了。算了，算了。来来来，过了来，口罩了，我给你再别买点点，真没关系。整理了不拉？整理多少遍了？啊，过了。还剩两个。过不了，过不了。不拍我们个肉， ก็จะมีหามาตตมือยู่นะจะตัวที่จเรื่เราตัองอย่างมาเิ่มเิ่กจนี่ปะบุรีว้ามินตาเก๋ปะ

अच्छा लोग लोग आ जाओ फॉर्मेल ना बस वो है का आ रहा तो किया अपने ये जो आ रहा है बहुत अच्छा लोग किया वो बाकी लोग किया वो बस लोग ऐसे तास ना तो किये किये